สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นกับแม่ถุงเงินนะครับ นี่พังบุญมีครับ นี่แม่ถุงเงินนะครับ แดดจะล่มลมจะตกแล้วครับช่วงนี้ครับ มาเล่นกับสองสาวครับ อ้วนท้วน อ้วนท้วนมากครับ แม่บุญมีนะครับ แม่บุญมีเป็นสาวเหนือด้วยครับ <laughs> ยืนเหมือนแม่วาสนาเลยครับ สมบูรณ์มากครับ นี่ก็เป็นยายถุงเงินนะครับ อยู่นี่ก็ หญ้าเยอะนะครับ เหมือนที่ น้องนาตยาแม่วาสนาอยู่เลยครับ อยู่สองเชือกนะครับที่นี่ครับ อยู่กันสองเชือกนะครับ ถุงเงินกับบุญมีนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากช่องของ พังถุงเงินบุญมีนะครับ ฝากคุณลุงคุณป้า นะครับ เจ้าของช้างนะครับ แกก็ทำช่องด้วยนะครับ พังถุงเงินบุญมีนะครับ มีมาเยี่ยม ไม่มีสับปะรดมาฝากเลย ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่แยมของ น้องช้างทุกเชือกนะครับ ที่ช่วยเหลือสับปะรดให้คุณลุงคุณป้านะครับหนึ่งคันรถนะครับ หนึ่งคันรถสองสาวก็กินได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผู้ใจบุญนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงครับ รวยแล้วรวยอีกนะครับ สวยแล้วสวยอีกนะครับ สวยแล้วก็ขอให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แดดลมลมตกครับ โอ้โห มีมารยาทด้วยครับ แม่บุญมีครับ มีมารยาทด้วยครับ บางคนนะครับ พี่ๆถามมานะครับ ว่าแม่บุญมีท้องไหมครับ คงจะไม่ท้องนะครับ เพราะว่าได้24 เดือนแล้วครับ เหมือนแม่วาสนาเลยครับ แม่วาสนาก็24 เดือนเต็มวันนี้แล้วครับ แม่วาสนาไม่ท้องนะครับ สวยมากครับ ยายบุญมี เดี๋ยววันหลังเอาผลไม้มาฝาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ เป็นที่พักของคุณลุงคุณป้านะครับ ตอนกลางวันก็จะได้กินหญ้านะครับ ตอนกลางคืนก็จะได้กินต้นสับปะรดบ้างนะครับ สวยมากครับอ้วนตุ๊ปุนิสัยดีนะครับ แม่บุญมีแม่บุญมีครับ
มันเป็นไร มันนอนนี่แหละเนาะ ตอนขึ้นช่วงวันปีใหม่เขาเนี่ยนะเขาดาวเขาอะไรนะ
เชือกนี้ก็แม่ถุงเงินนะครับ
เป็นอสุจิเต็มเนาะมันเกิดขึ้นเลยนั่นบ้าน
ทางถุงเงินนะครับ
ตลอดเลยมันบนอนเลยเป็น2 เดือน
นอนตัวนี้ก็เป็นเดือน3 เดือน
3 เดือนมันบนอนเลยย่าง
วันนี้ก็
ตัวไงนั่น
ว่างนะครับ ก็เลยมาเล่นกับ
สมัยตอนในตาอยู่
คุณลุงคุณป้านะครับ มาถามข่าวนะครับ โควิดรอบ3มานะครับ <laughs> คุณลุงคุณป้าก็บอกโอ้
ตัวไงนั่น
ลำบากเหมือนกันนะครับ
นี่ได้5 ปีปีนี้แหละตัวนี้ก็ได้2 ปี
อันนี้ปกติมันแล้วแล้วเด้
เดี๋ยวแดดก็ล่มนะครับ แดดเพิ่ง ไล่เมื่อกี้นะครับ
ตัวนึง
ปกติคุณลุงก็จะเอาลงไปไว้ตรงนู้นครับ อยู่หน้าปราสาทนะครับ วันนี้ก็เพิ่งขึ้นมาครับ
ตอนนั้นมัน
เพิ่งขึ้นมาจากปราสาทนะครับ อยู่ที่นี่ก็อยู่ ปราสาทสัจธรรมนะครับ
โอ้ยังออกไป
ปราสาทสัจธรรมอยู่นาเกลือนะครับ
ตอนนั้นไอ้มาก็มีอยู่3ตัวมันบ่ เที่ยมันนี่มันนี่เลยขายไป600,000มาซื้อเราเลย
แดดส่องแล้ว แดดส่องแล้ว แดดส่องแม่บุญมีแล้ว แม่บุญมีสวยครับ ตะมุตะมินะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องพังถุงเงินบุญมีด้วยนะครับ คนติดตามยังน้อยอยู่นะครับ
ไม่มือของการมีคนต่ออยู่เนาะ มันโอ้โหยังเราไปนั่งเครียดอย่างเดียวเครียดเป็นพวก นี้แบบขึ้นก็จะ
ไม่เล่นนะครับ เขาจะไม่เล่นของเลยครับ นิสัยดีมากครับ บางเชือกบางตัวนี่โอ้โห ดึงมาครับพี่นาตยาแม่วาสนาดึงมาแน่นอนครับ ถ้าได้อยู่อย่างนี้นะครับ
ตัวนี้ก็ลอกเลยพวกนี้ แต่โอ้โหขึ้นไปเลย ตอนนี้มันนอนเนาะ มันนอนอยู่มันเปิดขึ้นเลยมันตกใจมันมันตกเลยนะ มันนอนเลย เดี๋ยวเลยนะ แล้ววันนั้นตรงนี้เขาจะย้ายอยู่โรงพยาบาลเขามีมาต้นไม้ต้นนึงต้นนั้นมะขามเทศนี่นะ
ตอนนี้ ดูบ้าน
เลยมันเป็น โค้งๆเลย มัดให้มันถู
อยากจะป้อนอาหารนะครับ
แล้วมันขึ้นเลยทีนี้มันลุกก็ขึ้นจริง
มาวันธรรมดานะครับ มาหาแม่ถุงเงินบุญมีได้นะครับ แอดไลน์มาหาคุณยายได้นะครับ เข้าไปดูในช่องของคุณยายนะครับ ช่องพังถุงเงินบุญมีนะครับ
ท้อง
ฝากช่องพังถุงเงินบุญมี ด้วยนะครับพี่พี่ FC นะครับ ตามหาสองสาวกันครับ หลงเข้ามาในป่าแล้วครับ แม่วาดแม่วาด แก้วเด้อ มามามา แม่วาด มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาพร้อมยางรถคู่ใจครับ ถอย ถอยลูกถอย แม่วาดมาเร็วแม่วาดมาเร็ว แม่วาดมามามา ขอบคุณนะครับพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องน้องนาตยาแม่วาสนานะครับ Family นะครับ ฝากช่องเล็กๆนี้นะครับไว้ ให้กับพ่อๆแม่ๆพี่ๆ FC ที่น่ารักนะครับ ด้วยนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับน้องนาตยาแม่วาสนา Family นะครับ ก็ เป็นวิธีการเลี้ยงช้างนะครับในแต่ละวันนะครับ ของครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะครับเราอยู่กันสองเชือกนะครับอยู่ที่นี่นะครับ ถอยลูกถอย ถอยเร็ว ถอย ถอยลูกถอยถอย ถอยแม่วาดมามาเร็วแม่วาดเร็ว วาสนามาเร็ว มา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  มาเร็ว ถอย ไกลเพิ่น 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 <laughs> มา ถอยมา มา ไกลเพิ่นดูนี่ มา นาตยาไปแล้ว เร็ว เร็ว มาเร็ว ไปแล้วครับ พี่นาตยาไปแล้ว มา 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 มาเร็ว มาเร็ว มีความสุขมากครับ ได้เดินป่านะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ